ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแก้มครับเด็กสามขวบครับเราถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับ
ค่ะ ลูกเอ๋ย มันมีของมีข้าวกินแม่ใจ รับฟังหมดดิน ให้ทิ้งเสียจนแต่ป่า เอื้อลูกอิงชาย ได้กินหอยปูปลา เอียดตามามา ที่เป็นอาหารประจำ ลูกจ๋า ที่ชาเราเลี้ยงให้ดี จังไปยังพูดไปตี ยีสีอารมณ์เหลือกัน แม่สั่งแม่สอนแม่บอกลูกเอ๋ยต้องจำ จากไป ทำต้องจำไว้ให้จำนา นานะ เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่ ลูกอิ่ม ลูกยิ้มแม่ อิ่มอุรา ถึงพ่อจะไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยง แม่ตา แก้วตาต้องตั้งใจสู้ แม่ต้องขอสู้ ต้องกว่า ที่เราไม่ ได้ เพียงใดแม่ไม่เคยมา เพื่อให้ลูกหลาน สำเร็จการศึกษา แม่ ลูก ลูกทิ้งแม่ ดูแล ถึงพ่อจำได้กับตา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอ ตอบแทนความยากจน และฝันเลี้ยงลูกสี่คน ไม่สนคำคนตามอยู่ มาว่าตำรา แก้วตาต้องตั้งใจดู แม่ ขอสู้ จนกว่า ที่ลมหายใจ เจ้า ฉันลูกสาวตะแหวงมาอยู่ตัวแก ตะวันสุพรรณ ทำงานทำไรไปวันวัน ตัวตัวฉันก็จะร้องเพลงเขาเรียกกันว่าอีเวลลูกสาวแก้วเมื่อร้องเพลงเก่ง เมื่อเชื่อพันนั้นไม่เคยวังเว ให้ฉันร้องเพลงทุกคนก็ชอบกัน อีเวลเมืองชุมพร อีเวลเมืองชุมพร แต่เสียงของฉันดังจะเบื่อไป ใครๆเขาก็เจิงก็จางไม่เคยไม่มาจ้ากันก็ไป งานหุ่นงานบวชงานแต่งอายุตังแม่อายุกูคือฟ้าไง ไม่เคยไม่เคยขอใคร ขอใคร ต้องต่อไป อีเวลลูกสาวตะเวน มันตัวไม่ แพ้ ขึ้นมาจากใจ แต่งานบัวหน้าไกลๆจางจะไปโอ้ไม่ขาดทุน อีเวลเมืองสุพรรณ อีเวลเมืองสุพรรณ จะเที่ยวเขาสั่นตังจะเบื่อไกล ใครๆเข้ากันเป็นตาตา จะเชิญมันมาให้ตาสั่งก็ไป งานหุ่นงานบวชงานแต่งจะยุกันแน่อายุจะคุณจะงานใหม่ ไม่เคยไม่เคยคองกันเขาไปไอ้อันคันแต่กันต่อไป อีเวลลูกยอดตะแวงถ้าตัวไม่แพ้ ขึ้นมาจากใจ แต่งานบัวหน้าใกล้ๆในการจะไปโอ้ไม่ขาดทุน
โอ้ยิ่งกว่าดารากันนะพ่อแม่พี่น้องกันน้องแก้มรับรางวัลลูกรับรางวัล
แก้มน้องแก้มน้องแก้มรับรางวัลขอบคุณค่างามๆลูกขอบคุณค่าลูกโอ้ไม่เห็นนักร้องเลยตัวเล็กจังเลยค่ะ
แล้วเวลาเอามาขอหับสตางค์นะครับ เวลาเอามาขอหับสตางค์จากน้องแก้มเพื่อจะเก็บเพื่อนะเพื่อบอกบอกฮือเอาฮือแม่คนเดียวอะเพื่อ
โอ้น้องแก้มเลยค่ะอ่าจับมือด้วยลูกจับมือด้วย เออ อ่าจับมือด้วยขอบคุณค่ะหรือยังลูกขอบคุณค่ะ
น้องแก้มเดี๋ยวเอาแบ่งอ้ายห้องนะลูกนะ
อายพิธีกรก็ให้ได้ว่ะ
บัจใจกลัวมันตกเวทีบัจใจ
เออ เดี๋ยวอ่าน้องแก้มเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปลูกอ่าหันหน้าไปทางนี้ลูกยิ้มหวานหวาน
พ่อแม่พี่น้องครับชมรมรักศิลปะวัฒนธรรมเชียงใหม่ตอนนี้ขออนุญาตผู้กำมือไงค้นพบละอ่อนนี้โดยบังเอิญคือเปิ้นมากับพี่เปิ้นถนนคนเดินเชียงใหม่เมื่อที่ที่แล้วแล้วมาขอสมัครเข้าสมาชิก
ยิ้มหวานหวาน บ๊ายบาย
แล้วก็บอกว่าจะขอขึ้นฮ้องเพลงที่เวทีผมมือได้
ยิ้มลูกยิ้ม
ถ้าบอกว่าถ้าอาจารย์เสถียรเบอร์ห้องระวังเตอะจะโดนดีว่าเปิ้นว่าอย่างนี้นะก็เลยเอาขึ้นห้องครับศิลปะวัฒนธรรมเชียงใหม่นะครับการจัดการประกวดแต่ละปีนั้นเรายังจะพบกันอีกในวันที่สิบสองและวันที่สิบสามในระดับมัธยมศึกษานะครับในระดับมัธยม ตอนนี้ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับ
คนค่า
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้องครับ เราพบแล้วครับเด็กอัจฉริยะอายุแค่สามปีครับตอนนี้ถ้าใครจะติดต่อไปแสดงที่ไหนต้องผ่านทางชมรม เผลอๆทางโทรทัศน์เนี่ยครับเด็กเราไปออกนะครับเพราะว่าเด็กเราไปออกทีจริงไปออกบุษบาจานช้างหลายคนแล้วนะครับ
มากล้องลูกกล้องหนึ่งสองสาม ยิ้มให้ลูกยิ้มหน่อย
ครู่หนึ่งนะฮะอีกสักครู่หนึ่งทีมงานบ่าววีนะพร้อมแล้วบนเวทีนี้นะครับ
น้องแก้มน้องแก้ม เข้าในร่มหน่อย
ลูกเอ๋ยวันนี้ก็มีข้าวกิน แม่ใจ รับรองบทเตียง แม่ทิ้งจะจนได้บา เพื่อลูกที่ชา ได้กินกบหอยปูปลา เพื่อจากมารดา ที่เป็นอาหารประจำ ลูกจ๋า ศึกษาโรงเรียนให้ดี จะไปยังหัวใจดี ดีดีอารมณ์เหนือ แม่ แม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำ อย่าได้หาลำ คงจำไว้เป็นตำรา นาน เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่ลูก ลูกยิ้มแม่สุกุลา ถึงพ่อจะไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอ จะแม้ในความยากจน จะฝันได้ลูกกี่คน ไม่สนคำพูดจา อยู่ ต้อง ตำรา แก้วตาต้องตั้งใจดู แม่จะขอสู้ ทุกการ ที่รักให้ใจ งานหนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่โลเอง ลูกยิ้มแม่ หัว ถึงว่าจะไม่กลับมา แม่นี้ปัญญาเลี้ยงดู ไม่บอก จะแพ้ในความยากจน กัดฟันและสู้ที่ทน ไม่สนมันสุขสาวอยู่ ตั้งหลับตั้งรอ แก้วตาจงตั้งใจดู ขอสู้ ต้องการ สิ้นลมหายใจ ขอบคุณเจ้า เจ้า ฟังตอนนี้เจ้าใจสุพรรณยังแล้วนะเจ้า สารเราจะตะวันมาอยู่ตัวแต่ ตลาดสะพาน ทำได้ ใจใจวันว่า ว่าจะสั่งก็ตะลา เมาเลียกันว่าเอว เจ้าจะเจ้า ร้องไห้ เสียง ใจมันเนี้ย น้อง คนก็ซากัน อีเรามา อีเรามา คือว่า ไปเสียงของสัตว์ เข้าก็เป็นก็ได้ ไม่เคย